I have to say, I'm really amazed about like the quality builds. Like everybody has their own taste, everybody has different, you know, look to it. And yeah, I'm really happy to see that everybody's coming.
ตอนนี้เราจะสตาร์ทจากที่ Infinite แล้วก็ขึ้นทางด่วนเนี่ยตรงหน้าอู่เลยแล้วก็กลับรถปุ๊บแล้วก็ออกเอ่อ ไอเขาเรียกอะไรนะเส้นเส้นตรงไอ้มอเตอร์เวย์แล้วไปเลี้ยวเข้าตรงไอ้เซ็นทรัลแบบวิลเลจ
รถมารับใครพี่
ไม่รอใครรอใครอ่ะมึงดูคันไหนที่มึงดูว่าคันไหนที่สภาพที่ต้องขึ้นสไลด์กลับ มันยังต้องมีนู่นเลยไอ้คันสีทองเลย
เปล่า เมื่อกี้ไปไหนมาพี่
ฮะ
เมื่อกี้ไปไหนมาครับ
on brief ครับคือเรากลับรถกันบนทางด่วน
ครับ
อ่าแต่ว่าข้างล่างเนี่ยเราแต่ว่ากรุ๊ปใหญ่อะอาจจะฟังไม่เคลียร์เขากลับรถใต้ทางด่วน
กลับเร็วกว่าพี่
กลับเร็วกว่าผมผมมาต้องการไอระยะวิ่งบนทางด่วนผมก็เลยขึ้นทางด่วนหน้าอู่
ครับ
ตรงไปแล้วก็ไปกลับรถ อ่าสุดเกษตรนวมินทร์แต่มันคือกลับรถบนทางด่วน
ซึ่งเขาไปไวกว่าเราเยอะ
แต่เขาตัดใต้ อ่าครับ
ก็เลยเหงาเลย
ใช่ครับ
คุณลิกผม คุณน่าสงสาร
ก็เลยตอนนี้กลับมา reset ใหม่ครับตอนนี้ก็กลับมาอยู่ตรงเซ็นทรัลวิลเลจแถวแถวสุวรรณภูมิ ครับแล้วก็กำลังแบบ reset
I love Thailand. I mean, the car culture here is unreal. It's like baby, yeah, like I said, like baby Japan. It's, but it's just so. Mm.
โอ้ยคนดูคนดู สี่หมื่นสามพัน คนขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนที่กดดาวให้เราครับ
อืม
ไป พรีเซนเตอร์กูอยู่กับตุ้มตามแม่งขึ้นรถผิดคัน
แล้วเมื่อกี้เขาหาลิกกันเต็มเลย ลิกไปไหนวะลิกไปไหนวะ
ตอนผมเดินมาแบบว่าร
ถกระบะออกมาก่อนเลย
ตอนผมเดินมาแบบอ้าวเขาลืมลิกแล้วเขาไปนู่นแล้วต้องไปรถตู้เราแล้ว
Where have you been?
Hello, I was in the car with the car.
Oh,
Sutate Aram?
สุทัศน์เทพวราราม
Sutat? Sutate Wararam.
Yes.
I see. What Sutate Hararam? Uh, Wararam.
Cool.
Woo! That's uh, <laughs> hard to say. The final rolling shot, and everyone, and then everyone will just split.
รถรถสีเงินเสร็จแล้ว ไง
ไม่มี
We have C R X, right,
อยู่ที่คาเขาอันหนึ่งปะ
and
ใช่
and Odyssey.
วอ
The, the thing with like C R X, because if I were to own a car, I don't wanna do too much as well, so keep it stock, but maybe engine swap or something.
วันนี้
So yeah, all good.
อันหนึ่งไหมอ่ะ
Yeah, that's why I like it.
Nick, how do you feel?
Very good. I'm very tired as well. It's been a long, long day. <laughs> But
Thank you.
thank you so much for showing me around. It's lovely. I love it.
Thank you.
Thank you.
ขอบคุณมากเลยครับพี่
So, yeah.
ขอบคุณมากเลยครับ จะถ่ายงานวันนี้ไงกับ Speed Hunter มึงมาทำเหี้ยอะไรวะ
ผมวันนี้ผมตั้งใจมาเก็บ behind ให้ Infinite Media กับ Speed Hunter ใช่ครับ เก็บ behind อย่างเดียวแล้วไม่ทำอะไรเลยครับ
ตอนแรกเราเรียกว่ายังไง ก็ขอความร่วมมือจากเพื่อนๆ Honda แล้วกันแบบในกรุงเทพเมื่อคืนนี้ผมก็โพสต์ไปก็อยากให้คนอยากพยายามผลักจริงๆเจตนาคืออยากผลักดันให้คนไทยเนี่ยได้ออกไปสู่สื่อระดับเอ่อระดับโลกแล้วกันนะครับ Speed Hunter ก็อยากจะเรียกมาผมก็รู้สึกว่าผมก็โพสต์อันเนี้ยค่อนข้างดึกแล้วอาจจะไม่มีอาจจะไม่มีคนคนเห็นเท่าไหร่ก็แท็กแบบสมมติผมดิวสื่อต่างชาติมาเนาะการที่จะต้อง contact กับ Honda ในไทยเนี่ยก็น่าจะต้องดิวกับแก๊งพวกแบบว่า Honda Face แล้วกันกลางๆก็แท็กสามคนแล้วผมก็เห็นว่าเออมีเพื่อนๆสนใจเนี่ยสิบกว่าคนเองแบบที่มาลงชื่อไว้อะไรเงี้ยสุดท้ายผมก็นอนไปตื่นเช้ามาก็เหมือนกับเอ๊ะก็เห็นคนก็กดไลค์อยู่สองร้อยแต่มาจะเป็นคือรูปมันสวยแหละไม่ได้ไปอ่านคอมเมนต์อะไรเงี้ยพอบีตอนเย็นก็ บีบีเพื่อนๆโทรมาว่าไอ้เหี้ยมึงแบบตอนนี้แม่งกระแสแม่งดีมากแบบแม่งเป็นร้อยร้อยคันอะไรเงี้ยที่อยากออกบางคนก็ได้ยินว่าทำรถก็เหมือนยังไม่เสร็จก็พยายามที่จะเอารถมาร่วมกับเราเลยอะซึ่งจริงๆแล้วเราก็ค่อนข้างค่อนข้างดีใจนะที่มีคนให้ความสนใจแต่ก็ต้องขอโทษจริงที่อาจจะต้อง cancel ไปแล้วก็อาจจะต้องนัดใหม่อย่างเงี้ยเป็นเป็น small group เพราะว่า บอกตรงเลยว่าเป็นหลักร้อยคันเนี่ยมันทำงานไม่ได้ถ่ายไม่ได้ก็ยังไงเนี่ยคือเขาน่าจะกลับมาอีกเรื่อยๆแหละครับถ้าเกิดมีอะไรน่าสนใจเนี่ยผมก็พยายามผลักดันอยู่แล้วให้รถของคนไทยเนี่ยได้ออกไปสู่ระดับโลกแล้วกันก็ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยที่ไม่สามารถ ที่จะ public ให้ได้ทุกคนนะครับ ก็อาจจะนี้อาจจะเป็นพวกตัวแทนแล้วกันของกลุ่ม Honda บ้านเราแล้วกันก็เดี๋ยวค่อยฝากติดตามดูแล้วกันครับบทความนี้ใน Speed Hunter